สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็มาแชร์เทคนิคให้กับคนฟอกไตก็คือฟอกไตยังไงไม่ให้ตัวดำนะคะ ตัวแจ่มเองนะคะ ก็ฟอกไตเหมือนกัน เราก็จะได้ยินว่าการฟอกไตเนี่ยจะทำให้เราตัวดำขึ้นใช่ไหมคะจะให้ดูตอนแจ่มฟอกไตนะก็คือตอนนั้นเนี่ยผิวก็ดำมากแล้วก็แห้งมากนะคะ ไม่อยากจะออกไปไหนไม่อยากถ่ายรูปเลย ออกมาจาก ไอ ซี ยู แล้วก็ยังไม่ดูแลตัวเอง เพราะว่ารู้สึกว่าเราป่วยแล้วอ่ะมันก็ไม่มีกำลังใจที่จะแบบดูแลตัวเอง เหมือนแบบปล่อยให้สภาพตัวเองเป็นแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราเริ่มดูแลตัวเองอะค่ะ มันก็เริ่มดีขึ้นนะคะ จากการที่วันนี้เราเริ่มทาครีม เป็นครีมหน้าครีมตัวนะ ก็คือดูแลตัวเองได้ปกติเลยนะ แต่ความเข้าใจของเราตอนนั้นก็คือแบบจะทาอะไรจะทำอะไรเราก็กลัวไปหมดเลยว่าแบบเออมันจะผิดกับโรคที่เราเป็นไหมอะไรเงี้ย เราก็ทำให้เราไม่กล้าดูแลตัวเองนะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถทาครีมได้ทุกชนิดเลยนะคะ ขอแค่ไม่มีสารประหลอด แล้วก็มีอย.ปลอดภัย อีกอย่างหนึ่งก็คือเลือกการเลือกกินอาหารด้วยนะคะ การที่เราผิวดำเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าของเสียในร่างกายเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกกินอาหารตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเลือกในการดูแลตัวเองของแจ่มนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ Renari สองแคปซูลก่อนนอน เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคไตแล้วก็คนที่ฟอกไตแล้วด้วยนะ คนที่เป็นโรคไตเนี่ยจะช่วยทำให้ค่าไตดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยืดอายุการฟอกไปได้ด้วยนะ ส่วนคนที่ฟอกไตแล้วอย่างแจ่มนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการฟอกไตได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือดด้วยนะทำให้เลือดไม่ข้นหนืด แล้วก็ลดอาการข้างเคียงไปได้ด้วยนะคะ ตอนนี้แจ่มก็ทานมาได้สามกระปุกแล้วนะคะ ก็ค่อยๆดีขึ้นเลย แจ่มมั่นใจมากๆ เพราะว่าได้ลองทานเองด้วยนะคะ ก็ลองหาทานดูนะ Renari สองแคปซูลก่อนนอนนะคะ แจ่มมั่นใจมากๆนะคะ ว่าดีจริงๆนะคะ